สำหรับการท่องเที่ยวคนปกติทั่วไปก็คงจะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าวางแผนเรื่องของการเดินทางที่พักอาหารการกินนะคะเพื่อที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจแต่ว่าสำหรับ อิสลามนะคะหลายคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาหารการกินที่เกาะช้างจังหวัดตราดคุณผู้ชมค่ะเขาเปิดครัวฮาลาลนะคะเป็นหนึ่งเดียวบนเกาะช้างที่จังหวัดตราดเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมค่ะ นายซัมแอนบินสุไลมานเชฟใหญ่ครัวฮาลาลของโคโคนัสบีชรีสอร์ทบ้านชัยเชษฐ์หมู่ที่ 4 ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด เขาเปิดถึงครัวฮาลาลของโรงแรมนะคะว่าเปิดขึ้นมาจากการส่งเสริมของคณะกรรมการการบริหารอิสลามจังหวัดตราดหลังพบปัญหาการเดินทางท่องเที่ยวของเกาะช้างของนักท่องเที่ยวชาวไทยมุสลิมทั้งจากจังหวัดตราดเองแล้วก็จากจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศที่เขาจะต้องนำอาหารมารับประทานเองนะคะการเดินทางมาท่องเที่ยวเมื่ออาหารหมดค่ะก็ต้องรีบกลับเพราะว่าไม่มีอาหารฮาลาลสำหรับพวกเขาทำให้ไม่สะดวกกับการเดินทางท่องเที่ยวจึงได้มีการปรึกษากันสำหรับผู้บริหารของโรงแรมในการที่จะเปิดครัวฮาลาลให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวอย่างเกาะช้าง นายวีรชาติค้ำมีศรีผู้บริหารของโรงแรมโคโคนัทบีชรีสอร์ทก็ได้เปิดครัวแยกจากครัวปกตินะคะให้เป็นครัวฮาลาล โดยครัวฮาลาลนี้นะคะก็จะปรุงอาหารฮาลาลตามหลักการศาสนาเน้นที่ความสะอาดทั้งผักเนื้อไก่ปลาและวัสดุเครื่องปรุงอื่นๆนักท่องเที่ยวนะคะไม่ต้องกังวลกับการมารับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลักศาสนาโดยมีเมนูที่หลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้เลือกรับประทานแล้วค่ะ
เจ้าของกิจการนะครับก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับ ที่ได้เห็นบรรดาพี่น้องมุสลิมของเราได้มาเที่ยวเกาะช้างเป็นจำนวนมากนะครับด้วยกับอุปสรรคนะครับที่ไม่มีอาหารฮาลาลที่อยู่บนเกาะบรรดาพี่น้องก็นำอาหารมาจากบ้านนะครับมาทานนะครับหลังจากหมดอาหารแล้วก็บรรดาพี่น้องก็ กลับอันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะครับต่อมานะครับคณะกรรมการจังหวัดนะครับกรรมการอิสลามจังหวัดก็ได้เอามาปรึกษาหารือแล้วก็ได้ลงมติว่านะครับจะทำครัวฮาลาลเพื่อพี่น้องมุสลิมนี่คำว่าฮาลาลนะครับฮาลาลคือสิ่งที่เป็นอนุมัติที่ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมทานได้เท่านั้นนะครับแม้แต่พี่น้องชาวไทยพุทธนะครับก็เทียบเท่านะครับผมยิ่งกว่าอย.ที่ได้ซ้ำไปผมคิดว่านะครับอันนี้คือสิ่งที่คำว่าฮาลาลนะครับและฮาลาลก็มีคำว่าตอยีบันก็คือถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะทานได้ครับผม